ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RamajittangPODCAST ชวนคุยเรื่องนานาจิตตัง กับผมคุณกิติผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ และวันนี้ speaker ของเราที่อยู่ด้วยกันในห้องนี้นะครับ ก็คือพี่แบงค์นะครับ
ครับผมสวัสดีครับอีกแล้วนะครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
<laughs>
จากที่เจอพี่แบงค์มาตอน อี พี หนึ่ง วันนี้ก็จะมาพบกับพี่แบงค์อีกครั้งหนึ่ง พูดถึงเรื่องของหน้างานของพี่แบงค์เนี่ย มีโอกาสได้เดินทางไปหลาย ๆ ที่จากหน้างานของสถาบันรามจิตติ วันนี้จะลองให้พี่แบงค์ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์การทำงาน ไปเจออะไรมาบ้าง มาเล่าสู่กันฟังนะครับ พี่แบงค์ครับ โยนอย่างนี้เลย
ไอ้ไอ้เริ่มต้นยังไงวะ ไม่จริงๆจะบอกว่าการเดินทางมันเยอะมากนะถ้าเกิดว่าใครแบบเป็นเพื่อนในเฟซหรือเป็นเพื่อนที่รู้จักก็รู้สึกแบบเฮ้ยมึงเดินทางอีกแล้วไปอีกแล้วมันดูดูได้ช้าจังเลยไปเที่ยวแล้วทำงานไปเที่ยวไปโอ้ชีวิตในฝันนะฮะจริงๆมันก็สนุกจริงแต่บอกว่าการเดินทางมันทำให้เราสนุกกับการทำงานมาก เอ่อแบ่งงี้แล้วกันนะครับว่าการเดินทางมันมีสองแบบก็คือว่าอ่ะหนึ่งไปแบบว่าเป็นแบบพิธีการอ่ะไปกับผู้ใหญ่ไปกับงานที่ค่อนข้างเป็นพิธีการพอสมควรแหละ กับอีกอันนึงคือไป ทำงานแบบว่าลุยๆหน่อยไม่มีไม่ไม่ต้องมีพิธีรีตรอง อยากไปตรงไหนก็ไปหรือว่าไปเสร็จปุ๊บเราไปเจอโจทย์อะไรก็ลุยไปต่อมันก็มี
หน้างานที่ต้องเดินทางมันเป็นหน้างานแบบไหนฮะ
เอ่อ หน้างานที่ต้องเดินทางก็คือว่าพูดเป็นสองเรื่องแล้วกันนะคือเอาเฉพาะงานที่เราเดินเดินทางไปทำงานแล้วกันการเดินทางก็อย่างที่บอกมันมีแบบแรกก็คือไปทำงานในเชิงพิธีการหน่อยก็ไปกับองค์กรการศึกษาไปกับองค์กรของกระทรวงของหน่วยงานภาครัฐก็คือก็จะไปเจอกับเรียกว่าเป็นเป็น High Officer อ่ะเป็นเรียกว่าเป็นข้าราชการระดับสูงของแต่ละประเทศด้านการศึกษาเดินทางไปเยี่ยมคุณครูต่างประเทศเออแล้วเดินทางไปจริงก็ไม่ได้ศึกษาดูงานนะแต่ว่าเหมือนไปจะ จะเรียกว่าเจริญสัมพันธไมตรีก็ได้แต่ในมุมในมุมมองของการศึกษาของคนเป็นครูด้วยกันซึ่งเราเองก็ทำงานในมิติของการศึกษาในการเป็นครูด้วยก็เหมือนว่าเราก็เป็นทีมหนึ่งในการไปช่วยงานไปติดตามแล้วก็ทำงานในหน้างานของเราคือผู้ใหญ่ก็ทำงานของของผู้ใหญ่ของท่านไปเราก็ไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับคุณครูกับเด็ก ต่างๆชาติกับคนต่างชาติต่างๆที่เราไปทำงานกับโรงเรียนกับชุมชนอะไรประมาณนี้ เรียกว่าเป็นบทบาทของนักวิชาการแล้วกันอ่า
อ่า ไปต่างประเทศแล้ว
ใช่ใช่ครับถ้าพูดถึงการเดินทางมันก็มีสองระดับอะก็คือไปต่างประเทศกับอีกอันหนึ่งก็อยู่ในประเทศเรานี่แหละแต่ที่อยากจะเล่าในประเทศก็คือว่าอาจจะเป็นมุม เล็กๆหรือเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มันซุกซ่อนอยู่หรือว่าเป็นที่ที่คนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ยเอออย่างนี้มากกว่า ก็ก็เหมือนเวลามนุษย์เดินทางใช่ไหมแบบทุกคนไปอวกาศและมีกลุ่มหนึ่งก็ไม่ต้องไปนอกโลกหรอกดำดิ่งลงดำดิ่งลงใต้ทะเลลึกซึ่งมันก็ลึกลับพอกันนะทั้งทั้งสองอันเนี้ย คนเดินทางก็จะรู้ว่าไอ้การเดินทางมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรที่มันแบบว่าสดใหม่ตลอดเวลามันมีประสบการณ์ใหม่ๆมันมีเรื่องราวที่เราคิดว่าเฮ้ยเรารู้แล้วอะแต่พอเราเดินทางเยอะๆมันทำให้รู้ว่าที่เรารู้อะเฮ้ยมันมันไม่ใช่นะเว้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นมันลึกกว่านั้นเอาง่ายๆก็คนที่พอจะรู้จักเราแล้วก็จะรู้ว่าเราทำงานในในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เยอะ แล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะเน้นย้ำเสมอว่า ไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้จากหน้าข่าวหน้าสื่อมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเราพูดมาตลอดแล้วเชื่อว่าหลายคนในประเทศก็เริ่มเห็นอย่างนั้นแล้วด้วยไอ้ความน่ากลัวมันไม่ใช่เป็นความน่ากลัวที่คนอื่นว่าได้เราเห็นนะแต่ความน่ากลัวมันเป็นน่ากลัวอย่างอื่นที่คนอื่นไม่เห็นมากกว่า แต่ขอพูดในมุมของนักวิจัยแล้วกันก็คือที่ประทับใจก็อย่างเช่นเชื่อมโยงกับครั้งก่อนที่เราคุยอะเรื่องเราทำเรื่องของงานวัฒนธรรมทำเรื่องของชุมชน ไอ้การทำงานของเรามันทำให้เราเห็นตัวจริงที่มันอยู่ในพื้นที่อะเราตัดมุมที่บอกว่าความเหลื่อมล้ำออกนะอะไรที่ภาครัฐลงไปไม่ถึงอีกเรื่องนึงแต่เราเราลงไปเห็นแล้วเราเห็นความว้าวว่าไอ้สิ่งที่เราเคยรู้มันมีอะไรเยอะกว่านั้นอ่ะคือเรียกว่าอะไรเป็นของขวัญจากการเดินทางอ่ะแต่อันนึงที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็คือว่าได้รับงานงานหนึ่งของ องค์กรหนึ่งที่ลงไปศึกษาเรื่องของวัฒนธรรม ก็ไปดูเรื่องของความเชื่อเรื่องของ คนทำงานทางวัฒนธรรมอ่ะ เราก็ไปลุยเรื่องของ เรียกว่าไปไปเก็บงานอะว่ามันมีมันมีงานวัฒนธรรมอะไรที่มันซุกซ่อนอยู่บ้างอะซึ่งอ่ะเราเปิดโพรงมาชั้นแรกปุ๊บโอ้โห เราเคยเห็นแล้วนะเรารู้รู้ว่ามันมีศิลัดนะมันมีมะโยงนะมันมีความเชื่อต่างๆหรือแม้กระทั่งการเรื่องของจิตวิญญาณอะทรงเจ้าเข้าผีซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องของศาสนานะแต่ว่ามันมีความเชื่อพวกนี้ที่มันแฝงอยู่อะเป็นเรื่องของ เรียกว่าอะไรอะวัฒนธรรมที่มันอยู่ในสายเลือดมันแยกไม่ออกหรอกอันนั้นชั้นหนึ่งพอชั้นสองเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันเห็น category ที่มันเยอะกว่านั้นนะศิลัดคนทั่วไปอาจจะเรียกศิลัดก็คือเป็นปัญจศิลัดที่ไปแข่งโอลิมปิก อันนั้นเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งข้างล่างก็จะมีแบบศิลัดที่แบบว่า เคยดูแบบ จอมยุทธไหมนะ
อ่าหนังจีน
จอมยุทธหนังจีนเออ เวลาลงพื้นที่จริงปุ๊บเฮ้ยไอ้คำว่าศิลัดเนี่ยมันมีแบบสำนักมันมีเรียกว่ามีปรมาจารย์อยู่ในพื้นที่ซึ่งอยู่บนเขาอะ ซึ่งมันเขาอยู่อย่างนั้นจริงๆเป็น บอแก่ๆเป็นชาวบ้านที่แบบว่า เดินไปคุณไม่รู้เลยว่าเขาเป็นเรื่องนี้เออแล้วเขาไม่ได้บอกว่ามาเอาง่ายๆเวลาคนไปสามจังหวัดชายแดนหรือว่าไปเห็นการศิลัดตามโชว์ต่างๆศิลัดโชว์มันคือศิลัดโชว์แต่ศิลัดที่มันมีสำนักจริงๆแล้วคนที่เขาเชื่อจริงหรือเอาว่าเด็กผู้ชายในหมู่บ้านปุ๊บเวลาเราเรียนพละศึกษาเราจะชอบบูลลี่ไอ้การลำดาบกระบี่กระบองเราว่ายุกลากชิกยกเนี่ยมันไปสู้ใครได้
อ่า อืม
เพราะเราเรียนรู้จากอะไรที่ก็ไม่รู้ว่าเราเรียนรู้จากคนที่เป็นลำโชว์ศิลัดเหมือนกันเรารู้จักศิลัดลำอะไรอ่ะ แล้วมันเวทีไม่เห็นไม่น่าจะไปสู้ใครได้แต่ตัวจริงที่อยู่ในพื้นที่คือ ตัวเป็นเด็กแต่มันจับกูทุ่มได้อะ
เฮ้ย อ่า
เออเราเราเคยเห็นแบบว่าในหนังที่แบบว่าปุ๊บ เราสามารถต่อยมาเลยเสร็จปุ๊บเราก็โดนมันแน่ปุ๊บมันจับพลิกนิดเดียวปุ๊บแขนดูบิด จะบอกว่ามองเป็นวิทยาศาสตร์มันก็ได้มันคือวิทยาศาสตร์แบบนึงอะแต่ว่า ตัวจริงมันอยู่อย่างนั้นอะแต่ มีใครรู้บ้างไหมล่ะหรือแม้ทั้งศิรัตบางที่ที่แบบว่าเอ้ยศิรัตมันคนชาวบ้านคนมาลายูในพื้นที่ซ้อมกันในป่ายางแต่เข้าไปดูเสร็จปุ๊บ ฝรั่งจากออสเตรเลียฝรั่งเศส เข้ามาเรียนเข้ามากินอยู่กับชาวบ้านเขาก็มาเรียน ทำไมกูไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาเลยเลยวะ แล้วเขาเข้ามาคือเขารู้จักกันมาได้ยังไงคือที่นี่คือของจริงตัวจริงแล้วเขาไม่เคยเอาไปอวดใครไปโชว์ไปโชว์ใครแข่งใครถามว่าเขารับงานโชว์ไม่มีแต่ไอโชว์คือโชว์แต่ไอสิ่งที่เขาฝึกจิตวิญญาณจริงๆไอความเชื่อที่เราบอกว่าจอมยุทธอ่ะนะไร้กระบี่กระบี่อยู่ที่ใจเนี่ย หรือแบบการฝึกศิลัตเพื่อแบบเขาไม่ได้ไปสู้กับใครฝึกศิลัตเพื่อฝึกจิตอ่ะแม่งมีอยู่จริง ไอ้ไอ้นั้นชั้นนึงละพอลงพื้นที่อีกเสร็จปุ๊บ
อืม
เดี๋ยวเชื่อว่าพอมันลงลึกในเรื่องของเอาเอาง่ายๆเรื่องของไหว้ครูมันเป็นเรื่องของพิธีกรรมบางบางอย่างซึ่งจะมันก็มีความหมิ่นเหม่กับเรื่องของศาสนามันมีเส้นกั้นบางๆอยู่นะ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยการที่เราเป็นคนนอกเข้าไปแล้ว เขาคงไม่ไม่ต้อนรับเราแน่นอนนะเพราะว่าอ่าหนึ่งเราคนนอกเข้าไปปุ๊บเราเป็นใครก็ไม่รู้ว่าแล้วเขาทำพิธีกรรมสำคัญอยู่เขาคงไม่เปิดให้เราเข้า กับอีกงานหนึ่งถ้าเกิดเราคนนอกเข้าไปไม่เข้าใจแล้วเอาเรื่องของเขามาเล่าให้ให้ให้คนที่ไม่เข้าใจฟังคนข้างนอกบอกโอ้ยพวกนี้งมงายหรือคนที่เป็นมุสลิมด้วยกันโอ้ยนี่มันคนคนบาปแต่เขาเปิดประตูมาเข้ามาสิเข้ามาดู แล้วเขาอธิบายทุกอย่างเลยแบบเฮ้ย มันเป็นการเดินทางที่แบบว่า ทำไมเขาถึงไว้ใจเราขนาดนั้นแล้วเราได้เห็นตั้งแต่ต้นทางนะเขา ไหว้ครูยังไงเขาไหว้ยังไงบ้างซึ่งต้องใส่ดอกจันไปนะคำว่าไหว้ครูมันไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายถึงไหว้ผีสางเทวดาหรือยกมือไหว้ใครนะแต่มันคือพิธีกรรมหนึ่งที่รำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่เขาแบบปรับว่าทำให้มันเข้ากับกรอบศาสนาที่เขาเชื่ออยู่แล้วแต่เขายังสามารถปรับพิธีกรรมให้สามารถดำรงประเพณีบางอย่างวัฒนธรรมบางอย่างให้ยังอยู่ได้เหมือนกันซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นพื้นที่ที่มันเปราะบางสำหรับใครบางคนนะแต่เขาเขาก็เปิดให้เราเข้าไปได้ซึ่งอันนี้รู้สึกว่าเป็น เป็นการเดินทางที่ รู้สึกว่าเราประทับใจประทับใจหนึ่งคือเราได้เห็นในสิ่งที่เราคิดว่าอุ๊ยเราคงไม่มีโอกาสได้เห็นกับสองคือประทับใจในสิ่งที่ว่าเฮ้ยประทับใจในความ ความเปิดใจอะความเปิดใจและความไว้เนื้อเชื่อใจที่เขามีให้กับเราเออนี่ก็คิดว่าเป็นเรียกว่าเป็นของขวัญจากการเดินทางอันหนึ่งยาวเลย
อันนี้เป็นลงใต้
ลงใต้ฮะ
ใช่ไหมครับ มีทิศอื่นไหม
ไปภาคเหนือแล้วกัน
ภาคเหนือ
ภาคเหนือรู้สึกว่าอันนี้ก็จะเป็นการเดินทางที่ทำให้เราช่วยแก้ปัญหาถ้าเกิดเชื่อมโยงกับไอ้โจทย์แรกที่เราคุยกันครั้งก่อนโน้นนะนะตอนนั้นเราทำเรื่องของการคุ้มครองเด็กและมันมีแบบจุดเรียกว่าจุดเปราะบางอันหนึ่งคือภาครัฐรู้สึกว่าเด็กควรจะได้รับการดูแลจากภาครัฐโดยทั่วถึงและต้องเป็นคนที่ภาครัฐไว้ใจได้แล้วตอนนั้นมันมีดราม่ามี อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันทำให้ไม่เชื่อใจ บ้านอ่ะบ้านที่รับเลี้ยงเด็กอ่าอาจจะบอก อ่าถ้าไปภาคเหนือหรือว่าคนที่โตมากับรู้จักคนชนเผ่ามันก็จะมีเรียกว่ามีวัฒนธรรมหนึ่งในการที่บอกว่า เป็นบ้านพักเด็กแล้วกันบ้านพักเด็กที่ไม่ใช่บ้านพักเด็กของรัฐแต่เป็นบ้านพักเด็กที่แบบอ่าเหมือนคุณกิติมีบ้านแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย เด็กคนนี้น่าสงสารนะก็เอามาเลี้ยง
อ่า
อ่าแล้วส่งส่งเรียนตอนเย็นเด็กก็กลับบ้านแล้วก็แต่ไม่คนเดียวสิเขาเลี้ยงดูสามสิบสี่สิบคนอ่าซึ่งพอเด็กอยู่ สามสิบสี่สิบ คนแล้วก็ไม่ได้เป็นองค์กรที่แบบว่าของภาครัฐมาเริ่มเกิดข้อสงสัยละ
อ่า
ภาครัฐเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยหากินกับเด็กหรือเปล่าซึ่งถามว่า
อืม
มันมีไหมมี มันมีจริงองค์กรแบบนี้ที่ที่เอาเด็กมาอยู่เยอะๆแล้วก็เปิดบริจาคแล้วสุดท้ายก็เหมือนเอาเด็กมาหากินน่ะมี หรือแม้กระทั่งเป็นองค์กรศาสนาสุดท้ายคือเอาเด็กมาเพื่อเผยแพร่ศาสนา กับที่เราไปทำงานเสร็จปุ๊บ เฮ้ยมันมีคนที่ทำด้วยใจจริงๆนะ ก็คือเขา จริงๆแล้วมันมันมีความเชื่อมโยงเลยนะการเดินทางทำให้เราเห็นว่า คนภาคเหนือกับสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยคิดเดียวกันคือเขาเชื่อในเรื่องบุญ คือการดูแลเด็กการ เอาเด็กมาเลี้ยงหรือทำให้เด็กคนนึงเติบโตไปได้ดีหรือเอาง่ายๆบ้านที่เราไปเจอแล้วไปทำงานด้วยตอนแรกเราก็ตั้งตั้งมายาคติแบบเดียวกับภาครัฐแหละแต่พอลงไปทำงานเยอะๆเดินทางเยอะทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีคนที่คิดแบบนี้จริงๆก็มี คนคิดดีจริงๆก็มีคือเขาใจบริสุทธิ์เลยว่า เห็นเด็กเด็กตามชายแดนอาจจะมีสัญชาติบ้างไม่มีสัญชาติบ้างแต่ว่ารู้แล้วว่าถ้าปล่อยเด็กคนนี้อยู่ในหมู่บ้านไปแม่งต้องขายยาแน่นอนพ่อมันติดยาแม่ติดยาแล้วใครดูมันต่อก็เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงดูแล้วสุดท้ายส่งเสียส่งเรียนถามว่าได้รับเงินทุนจากการบริจาคไหมมี อันนี้คือสิ่งที่เราไปทำงานแล้วเสร็จรู้ว่าเอ้ยมันมีองค์กรแบบนี้อยู่นะ สิ่งนี้ที่เราไปทำงานก็คือว่า เราก็สามารถทำให้เห็นว่าเฮ้ยเวลาภาครัฐจะมองอะไรเนี่ยคือมันเราไม่สามารถมองในรูปแบบเดียวได้ได้เสมอไปอย่างเช่นแบบว่าตอนนั้นมีดราม่าออกข่าวว่าเอาเด็กมาเลี้ยงแล้วใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการแบบ ค้ามนุษย์ก็มีอ่าเรื่องของเอาเงินบริจาคแล้วในเชิงธุรกิจ ส่วนตัวก็มีแล้วเด็กก็อยู่อดอดอยากแต่ว่ามันก็มีองค์กรที่เฮ้ยเด็กอยู่ดีกินดีเด็กได้เรียนหนังสือแล้วองค์กรนี้ก็แค่อยู่ได้แล้วเขาก็อยู่กันแบบเหมือนครอบครัวจริงๆก็มีและสุดท้ายสิ่งที่เขาให้เด็กมาอยู่ร่วมกันเขาก็สอนเรื่องทักษะชีวิตให้เด็กอยู่ได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งที่ ทำให้เห็นว่าเอ้ย การเดินทางของเรามันก็ไปมันไปลบมายาคติบางอย่างของคนทำงานเหมือนกันการทำงานของเราก็เหมือนเป็นตัวกลางที่ทำให้เห็นว่ามันมีคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มไหนบ้างที่ที่เขาทำงานจริงๆอยู่นะที่เขายังไม่เคยถูกมองเห็นนะเราทำให้เขาถูกมองเห็นขึ้นมาในแง่มุมที่คนอื่นมีความเข้าใจเขามากขึ้นแล้วเราเห็นความแตกต่างหลากหลายที่มันเกิดขึ้นนะว่าว่ามันมีจุดไม่ดีนะมันมีที่มันเป็นเทาๆอยู่แล้วมันมีที่มันเป็นสีขาวอยู่นะแล้วการเดินทางมันทำให้เราสามารถคลี่ตรงนั้นให้เราเห็นได้แล้วสิ่งที่เราเห็นนะมันถ่ายทอดให้คนทำงานอื่นๆที่จะสามารถต่องานของเราได้ให้เขามองเห็นได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นกำไรจากการเดินทางเหมือนกันเดินทางแล้วก็ต่อยอดการทำงานของเราได้แล้วมันก็สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้ ก็ทุกวันนี้องค์กรที่เราไปก็ภาครัฐก็กลับกลายเป็นว่าเอ้ยเปิดใจแล้วก็ดึงองค์กรต่างๆเหล่านั้นที่เราไปเห็นนะมาช่วยกันทำงานมากขึ้นเขาเกิดความเข้าใจกันโดยที่ไม่ตั้งกำแพงเข้าหากัน เอออันนี้ก็จะเป็นกำไรหนึ่งจากการเดินทาง
องค์กรที่อยู่ในท้องถิ่นแง้มๆนะครับอยู่ที่จังหวัดอะไร
อืม เชียงรายเชียงรายเลยตรงชายแดนหรือแม้กระทั่งตอนที่เราไปเวียงแหงที่เป็นวัดก็มีซึ่งเราก็จะเห็นอะไรความเทาๆนี้ในบ้านเราเยอะเหมือนกัน เออซึ่งคำว่าเทามันไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะแต่เทามันหมายถึงมันต้องเปิดพื้นที่ให้อะไรบางอย่างที่กฎหมายมันอาจมันอาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ว่าไอ้เรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือว่าการเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะมันก็ต้องยังเปิดพื้นที่อยู่ถ้าเกิดเรามองดูข่าวก็เห็นว่าทำไมเราเห็นข่าวที่แบบว่าครูหรือผู้บริหารโรงเรียนเอาเด็กต่างด้าวมาเรียนแล้วโดนจับมีความผิดทางวินัยซึ่งถามว่าในเชิงกฎหมายถ้าจะเล่นมันก็ได้แต่ถ้ามองเรื่องของการให้โอกาสคนหรือมองไกลๆเรื่องของการสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่ดีให้กับพื้นที่ของเราให้กับประเทศให้กับภูมิภาคมันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอเอออันนี้คือสิ่งที่เราเราเห็นจากการเดินทางเราเห็นวัดที่เต็มไปด้วยเณรที่ เด็กพม่า ถามว่าผิดไหมก็อาจจะผิดนะแต่ถ้าเกิดว่าวัดนั้นน่ะเอาเด็กพม่าที่ต่อไป เด็กคนหนึ่งโตเป็นเป็นอะไรก็ได้อะโตโตเป็นกำลังสำคัญที่ดีก็ได้โตไปเป็นผู้ก่อการร้ายก็ได้แต่ถ้าเราสามารถเอาเด็กที่กำลังแบบไม่รู้หนทางแล้วมาอยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถ ดูแลได้ให้เขาเติบโตในทางที่ดีได้เอ้ยมันก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอ การเดินทางมันทำให้เราคลี่เห็นความเทาๆอ่ะแล้วเข้าใจในความเทาที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราอ่ะอันนี้คิดว่าก็จะเป็นมุมมองหนึ่งที่ว่าเอ้ยมันก็เป็นสีสันหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมันมันดีนะมันดีสำหรับเราเองด้วยแล้วก็เชื่อว่ามันก็ดีสำหรับบ้านเมืองเรามันดีสำหรับคนบ้านเราด้วย
ก็สำหรับใครที่รู้จักกับพี่แบงค์แล้วก็เห็นรูปไปเที่ยวไป
เออ
ต่างจังหวัดบ่อยๆก็ก็รู้ไว้ว่าเป็นการเดินทางนะครับเป็นการทางที่มีงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซะเยอะ นะครับ
ถ้าทำงานจริงๆนะมันก็ไม่ได้ไปขนาดนี้ก็ได้อย่างเช่นอางาน งานที่บอกว่าทำงานกับภาครัฐอ่ะจริงๆแค่เชิญคนเข้ามาคุยสัมมนามาเสวนาโฟกัสกลุ่มแล้วก็พิมพ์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 สังเคราะห์สังเคราะห์สังเคราะห์ได้เล่มจบละทำงานสบายจะตาย
อืม
เออแต่แต่หาเรื่องไงรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องเจอตัวจริงอ่ะแล้วตัวจริงส่วนใหญ่อ่ะก็เหมือนจอมยุทธอ่ะถ้าเราไม่ไปหาเขาไม่ดันด้นข้ามเขาไปหรือไม่ไปเข้าป่า ไม่มีทางเจอเขาหรอกคนที่ตัวจริงเสียงจริงปราดเราต้องไปหาเขามากกว่า
อ่ะสุดท้ายครับ
ครับ
เมื่อกี้พี่แบงค์บอกว่าไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้แล้วอะไรเป็นตัวผลักดันให้ต้องทำขนาดนี้
อันแรกเลยมันสนุกนะคนทำงานวิชาการหรือทำงานวิจัยอ่ะพอทำงานแล้วเราลงจริงลุยจริงมันก็ต้องบอกว่าเราเป็น โชคดีก็ได้อะโชคดีในความที่เป็นองค์กรที่เราต้องเลี้ยงดูตัวเองอ่ะไม่มีใครมาบังคับมากำกับว่าเราจะใช้เวลาอะไรได้เท่าไหร่ เรารู้สึกว่าเออเราทำยังไงให้งานของเรามันมันสนุกแต่แต่ไอความสนุกมันเกิดมาจากการที่เราได้รู้อะไรใหม่ๆเราได้เห็นอะไรที่แบบเฮ้ย แม่งมันมีแบบนี้ด้วยว่ะเฮ้ยที่เราคิดว่ามันใช่แม่งไม่ใช่ว่ะมันมีอะไรที่มันลึกไปกว่านี้อีกมันมีเยอะกว่าที่เราเห็นไอสิ่งที่เรารู้นี่มันมันแค่แบบหางอึ่งนะ มันเป็นแค่แบบ หางช้างเป็นแค่งวงช้างแต่ไอ้ช้างทั้งตัวเนี่ยเราได้เห็นช้างทั้งตัวจากการเดินทางอ่ะมันก็ยิ่งทำให้ไอ้การที่เราได้เห็นภาพกว้างขึ้นได้เห็นประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอเรื่องราวใหม่ๆมันคือความสนุกแบบหนึ่งความสุขแบบหนึ่งอ่ะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยอมเหนื่อยนิดนึง แต่สุดท้ายไอ้ความเหนื่อยมันก็แปลเป็นความสนุกความสุขแต่ตังค์เสียมากกว่าเดิมนะ
<laughs> นี่แหละ <laughs> ตรงนี้แหละองค์กรถึงไม่รวย
เออ เอออ้าวก็เรายังมนุษย์เรายังยังเก็บตังค์เพื่อไปเที่ยวเลยเนี่ย
นี่
เออเราก็เราก็ shortcut อะไรไงไม่ต้องเก็บตังค์เที่ยวแล้วก็เอางานเอาตังค์ที่เราควรจะมาให้เราไปเที่ยวแล้วก็ เที่ยวทำงานไปเลย
นี่แหละ
ทำทำงานด้วยเที่ยวด้วย จบแค่นี้ครับ <laughs>
เราจะตัดจบทุกอี พี ไม่ได้นะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์นะครับที่มาเล่าประสบการณ์การทำงานจากหน้างานขององค์กร
ครับ
นะครับที่นำพาไปถึงความสนุกสิ่งที่มันตอบสนองต่อความอยากรู้ของตัวเองความสนุกของตัวเองนะครับและนี่คือ RamajittangPODCAST ชวนคุยเรื่องนานาจิตตังพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ